ในช่วงเข้าฤดู แล้งทุกปีนะครับ หรือว่าเป็นช่วงฤดูไฟป่า บางครั้งความเชื่อของ ชาวบ้านทั่วไปก็คิดว่าจะต้องเผาป่าเพื่อให้ผักหวานแตกยอดนะครับ แต่ข้อเท็จจริงนะฮะสภาพป่าเต็งรัง ตรงนี้ อยู่ที่ตำบลบ้านโคกอำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว นะครับ เรามาสำรวจสภาพป่านะฮะ มาเฝ้าระวังจุดสกัดเฝ้าระวังไฟป่า ก็อยากจะขอ เรียนนำเสนอว่า นี่ครับต้นผักหวานป่า แม้ว่าไม่โดนไฟพื้นที่นี้ยังไม่โดนไฟไหม้นะครับ ก็ยังแตกยอดออกไปตามปกติ นะครับนะฮะดังนั้นหากชาวบ้านที่จะบอกว่าจะต้องเผาป่าเนี่ยก็ขอความกรุณาว่า ไม่มีความจำเป็นนะครับถ้าปกติผักหวานป่าก็จะแตกยอดอยู่แล้วนะฮะท่านจะเห็นอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ ต้นผักหวานป่า นะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ จุดไฟเผาป่านะครับ มีแต่โทษนะฮะ อากาศเป็นพิษนะครับ สรรพสิ่งสัตว์ป่าน้อยใหญ่เสียชีวิตนะฮะอนาคตอาจจะสูญพันธุ์นะครับแล้วลูกหลานเราจะอยู่อย่างไร ขอความร่วมมือนะครับ ชาวบ้านทั่วๆไปก็ รบกวนเราช่วยกันนะครับ ไม่เผาวัชพืช ไม่เผาป่านะครับ หากท่าน ในพื้นที่เกษตรท่านก็ขอให้ทำแนวกันไฟนะอย่าให้ไฟลุกลามเข้าพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เจ้าหน้าที่เราเหน็ดเหนื่อยมากนะครับ เจ้าหน้าที่ไปตามดับไฟอันตรายด้วยนะครับไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ นี่ฮะนี่ก็เช่นกันนะครับ จะเห็นไหมฮะ ยอดแตกออกมาจากกิ่งก้านนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นนะครับ ช่วงนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันรณรงค์ปลอดควันพิษจากไฟป่า นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ หน่วยงานราชการทุกแห่งก็ช่วยกัน ครับ เหลือแต่เพียงชาวบ้านพวกเราทุกๆคน นะครับ เพื่ออากาศสดใสของพวกเราและ ของลูกหลานในอนาคต นะ ไม่จุดไฟเผาป่านะครับ สายด่วน 1362 กะหากเกิดเหตุไฟไหม้ป่านะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมที่จะเข้าไประงับเหตุ ขอบคุณครับ